ก็จมนะ จมได้ ไม่จม หมาแช่หนา มันมีปากการังอยู่ใต้
เหรอมุดลงไปมีปะการังเหรอลูก โอ้โห
ไม่เห็นจะมีปะการัง
ทะเล
พ่อ
เต็มไปด้วยปะการัง
พ่อ
ครับ
ไม่ซื้อปะการังของเล่นมาด้วย
เหรอ
แล้วก็ซื้อปลาของเล่นมาด้วย เริ่มมีน้ำแล้วครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับสามพ่อลูก wangkham family นะครับ วันนี้นะครับ เราจะ ทำสระน้ำนะครับเล่นสนุกๆนะครับ ยังไงก็คอยติดตามนะครับไปดูกันครับ
วันนี้นะครับเดี๋ยวจะเตรียมสถานที่ นะครับ ทำเป็น สระว่ายน้ำ บนรถนะครับ
พ่อจะยกอันนี้อะไร
ซึ่งรถของผมนั้นมันสามารถที่จะเก็บกักน้ำได้นะครับไม่รั่วนะครับ
เห็นเต้ดันไฟเยอะเล่น พ่อเห็นเต้ดันไฟเยอะเขาทำ
เวลาฝนตกเนี่ยมันจะน้ำขังตลอดเลยนะครับในรถของผมเนี่ยนะครับ
พ่อ ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูยกหน่อยหนูยกหนัก
โอเคครับโอเคเดี๋ยวพ่อช่วยครับเดี๋ยวพ่อช่วยครับ พี่พีมาแล้วเอาทีละขวดลูกทีละขวด
เจ็บเท้า อ๋อระหว่างที่พ่อช่วยหนูหนูจะถ่ายคลิปเองอะ
เอาละครับ คือเอาเลยเอาเลยลูกล้างหลังคาแหละล้างไปอีก นี่เอาตู้กระจกข้างล่างนี่ลูกข้างล่าง
ฮะ
นี่กระจกเนี่ย จุ่มน้ำยาหรือยัง
ฮะ ลืม
โอ้เก่งมากลูกเก่งมากช่วยเหลือพ่อ ล้างรถ
ส่วนพี่พิมพ์ส่วนพี่พีคอะไรไปไหนแล้ว
รถกระบะของเรานะครับ น้องกำลังขัดถูอย่าง ขมีขมันเลย เอาไม้ถูเนี่ยถูพื้นเนี่ยลูก
ฮะ
นี่
แป๊บนึงนะป่ะหนูล้างก่อน
เลย โอเค เนี่ยถูพื้นเลยเนี่ย เศษใบมุ้งใบไม้เนี่ยเกี่ยลงมาให้หมด นั่นแหละจุ่มเอาน้ำยา ถูเลยร่องลูกนั่นแหละ วันนี้แดดมากเลยครับประมาณบ่ายสองครับใช่ไหมบ่ายสองกว่าๆพาลูก
เด็กร้อนพ่อก็ไม่พูดว่าเด็กร้อนดิ
ทำความสะอาด เด็กก็ร้อนอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรฝึกนะครับฝึกให้เขารู้จักช่วยเหลืองานฝึกการทำงาน โตขึ้นเขาจะได้เป็นคนขยันไม่ขี้เกียจครับ
พ่อ พ่อ อะไรของแม่เนี่ยไม่ให้ช่วยเลย
เหรอก็ น้องพึกเอาแล้วครับถูเลยลูกถูเลย นี่ เอาให้สะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำ เป็น สระว่ายน้ำ <laughs> สระว่ายน้ำคนจนนะครับสระว่ายน้ำอนาถา
เหมือนกับเด็กนั้นไฟเยอะเลยค่ะที่เล่นสระว่ายน้ำอ่ะ
นะครับ
ว่า
ครับ
โฟกัสแอมฟิล์มสระว่ายน้ำโคตรเยอะ
นั่นเขาดังนะลูกเขาเป็นซูเปอร์สตาร์แล้ว ในวงการ YouTube แล้วเราเพิ่งจะทำนะครับ ฝึกเราก็ประหยัดไว้ก่อน เอานี่นะ
ทำไมอ่ะ มาเอาลูกโป่งมาเลย
นี่ครับ รอยรั่วต่างๆผมจะใช้ดินน้ำมันนะครับจะใช้ดินน้ำมันในการอุดรอยรั่วนะครับ
โป่ง
ไม่ให้มันน้ำมันรั่วลงไปนะครับ
ไหนลูกโป่ง ก็ไป
ที่แรกว่าจะไม่ใส่นะครับพอเปิดน้ำใส่แล้วมันมีรอยรั่วเยอะมากเลยก็เลย
เอาฝั่ง
นะครับขั้นตอนการทำของผมนะครับ
ต้องอุด
ขั้นตอนการทำ ติดเข้าไปครับติดเข้าไป ติดเข้าไป ติดเข้าไปเรื่อย
เอาดินน้ำมันจนหมด
ให้หนาๆหน่อยนะครับเพราะน้ำถ้ามันเยอะมันจะมีแรงดันที่แรง ก็ติดหนาๆหน่อย
พ่อ
ป้องกันนะครับมันจะได้เล่นเนี่ยให้สนุกสนุกมีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างครับ
เป็ด
มีเป็ดลอยน้ำได้มีอะไรอีกลูก
แล้วก็ลูกบอลแล้วก็
มีลูกบอล
ห่วงยาง
มีห่วงยางนะครับมาดูที่ว่าพึกกับพริกจะได้เล่นไหมครับน้ำจะรั่วไหมที่รถเรารั่วจะเล่นได้นะครับอันนี้เป็น
เฮ้ยหนูมันขึ้นระเบียงได้แล้ว
ทะเลสาบนะครับทะเลสาบ
อะไร
ที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ
ขึ้นระ ลูกโป่งได้แล้ว
โอเคครับ เรากำลังเติมน้ำเข้าไปในสระนะครับ สระกระบะท้ายรถของเรานะครับ เด็กๆก็กำลังเริ่มเล่นแล้วครับเริ่มเล่นแล้วเริ่มมีน้ำแล้ว อุปกรณ์แล้วก็มีทั้งลูกโป่งนะครับลูกบอลสีนะครับ แล้วก็ห่วงยางนะครับเป็นไงพึกสนุกไหม
สนุก
ชอบไหมพี่ชอบไหม
สบายเย็นเลย
หันหน้ามาทางนี้หน่อยดิเวลาพูด
ชอบหน่อยดีพ่อ
ชอบไหมพี่ชอบไหมครับ
ชอบหน่อยเย็นมาก
พึก
ชอบหนูชอบเยอะเลย
เรื่อยเลยเหรอลูกโอเคเล่นให้สนุกเลยนะครับเดี๋ยวน้ำจะสูงขึ้นเรื่อยๆ
เป็ดลอยน้ำ
มันจะมีเป็ดด้วยนะเนี่ยเป็ดลอยน้ำเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไกลถึงพัทยาถึงบางแสนนะครับถึงทะเลชะอำ
ปุ้ม
หัวหินไม่ต้องไปเอาที่กระบะรถที่บ้านนี่แหละ
จัด การเป็ดโฟ
ช่วงยุคโควิดเนี่ยปลอดภัยนะครับไม่ต้องไปไหน
เกมโยนบอลจัดการเป็ด
นะครับ เนี่ยพี่กำลังทำอะไรอยู่ลูกทำอะไรอยู่
เอาลูกโป่งออกจากไอ้นี่
อ๋อบอกออกจากด้ามจับ
ผีจ้า งั้นเล่นต่อได้ไปจัดการเป็ด
<laughs> ดำน้ำดำยังไงน้ำมันยังไม่เยอะเลย <laughs> ดำน้ำ อ๋อได้ มีห่วงยางละ
โอ้ขึ้นได้สองคนเลย
สบายไหมพึก
สบายแต่พี่ปลาใส่หนู
อย่าปาแต่น้องเดี๋ยวน้องเก็บลูกพอแล้วพอแล้วไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ยว่ายน้ำไป
อะไรสนุกว่ายน้ำไปแล้ว
ไอ้ดูอ่ะห่วงยางมาได้ไงเนี่ย เอ้ยโอ้ยมีลูกเก็บด้วยมีลูก
อ้าวนะครับเล่นกันเลยลูกเล่นกันให้สนุก
ใส่กิน
ครับสองหนุ่มกำลังเล่นสนุกสนุกกันเลย
กัน
ไม่ขว้างลูกไม่ขว้าง อ้าว เรียบร้อยเลยโอ้โหได้นี่มีการสู้รบ สู้รบ สู้รบกันครับเกิดสงครามขึ้นแล้ว พอแล้วลูกมันจะโดนกัน ว้ายโดนแล้วโดนอาวุธลับ นะครับ ว้า ตายแล้วหนึ่งคนสลบไปแล้ว นะครับโดนดาบอะไรลูก
ดาบงอ
ดาบงอโอ้ดาบงอสีเหลือง อ้าวฟื้นขึ้นมาแล้วเอาสู้สู้สู้อ้าวโดนอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> สลบไปอีก นี่ครับ เพลงดาบสถานบูลิมนะครับ นี่ ดาบคู่แฝดดาบวงพระจันทร์
เพิ่งกำลังทำด้วย
พอแล้วลูกทีนี้
น้ำเริ่มลึกแล้ว
พอแล้ว อีกหนึ่งโดนพลัง โดนพลัง ฟื้นขึ้นมาแล้วครับยังอยู่ในห่วงยาง นะครับเขามีชุดเกราะเป็นห่วงยางนะครับ
ขอไปเก็บลูกบอลทางนอกให้หน่อย
<laughs> โดดน้ำโดดน้ำ <laughs> น้ำยังไม่เยอะเลยร้อยน้ำเยอะก่อนร้อยน้ำเยอะก่อน
หนึ่งสอง
<laughs> นี่ครับ
หนาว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 
เมื่อไม่มีห้วยหนองลำคลองให้เล่นก็เล่นนี้เลยครับ
อ๋อถ้ามีน้ำแข็งก็ยิ่งดีหน่อย
ครับ
ก็ยิ่งหนาวสิ
หนาวไหมน้ำแข็งหนาวไหม
น้ำแข็งหนาวสุด
โอเค ไอ้เราจะซูมกว้างๆนะครับนี่ครับรถกระบะของเรานะครับ นี่เลยบล465สกลนครนะครับ เป็นสระว่ายน้ำอเนกประสงค์นะครับ สระว่ายน้ำประดิษฐ์ของเรานะครับให้ลูกๆได้เล่น ครับไม่จำเป็นต้องไปเล่นที่ไกลๆนะครับน้ำลึกๆอันตรายครับ มันไกล ระยะเวลาในการเดินทางก็นานนะครับ เด็กก็จะเพลียได้เหนื่อยได้ หาวิธีการเล่นง่ายๆที่บ้าน
ไอ้กู
สนุกเลยครับสองหนุ่มสนุกกันใหญ่เลยนะครับไม่ได้เล่นอย่างนี้นานแล้วครับนานแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาไป ช่วงนี้อยู่ในช่วงปิดโควิดนะครับ ทางรัฐบาลก็มีการ เลื่อนการเปิดเทอมออกไปอีกนะครับไปเป็นวันที่ 14 มิถุนายนนะครับเด็กก็ได้มีเวลาอยู่ที่บ้านอีก นะครับไม่ได้ไปไหนครับเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ หากิจกรรมให้เขาได้เล่น
ไง
นะครับเด็กจะได้ เกิดความสนุกสนานนะครับความสนุกสนาน
กลับมา
ไม่เครียดนะครับไม่ได้ออกไปไหนใหญ่เลยครับสองหนุ่ม วันนี้ก็ร้อนนะครับร้อนมากเลยนะครับช่วงนี้ประมาณ บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นยังร้อนแดดอยู่
นี่ช่วงร้อนมากเลยอะไร
แดดมากนะครับ เด็กหนุ่มก็มีหนุ่มๆสองหนุ่มก็มีความสุขกันเลย
ห่วงยาง
ได้เล่นน้ำนะครับต้องการเล่นมานานแล้วหาที่เล่นไม่ได้ได้ไปเล่นตามห้วยหนองลำคลองมันก็ลึกแถวนี้มันลึกมาก ไม่มีสถานที่ให้เล่นนะครับสถานที่เที่ยวต่างๆที่เป็น สวนน้ำอะไรเขาก็ปิดนะครับช่วงนี้โควิดก็จำลองเอานี่แหละนะครับ จะได้มีที่ให้ลูกได้เล่นได้คลายเครียดนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมานั่งเล่นกับลูกๆแล้วนะครับ นักสาวให้เราจะมาเอาตีลังกาซะแล้ว <laughs> นะครับตีลังกาซะแล้ว
ทำลาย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 พ่อ
นะครับ
ไอ้หูไม่หือ
เล่นกันอยู่นะครับยังสนุกกันอยู่
ไอ้เด็ก
อะไร
ไหนลองช่วยหน่วงยาสองคนดิอ้าว ไอ้ตัว มันเจ็บเราอยากได้
ว่ามาถ่ายคลิปเหรอ
ไม่เด็กเรา จะนอน
เราจะแช่แล้ว
เราจะนอนเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
ของเรามันลอยไปมาเอ้ยคุณนี่ของผมนะ
ของผมนะ
ฟันแขนมัน เรารู้จัก
ทำไมไม่ซื้อมาสองอัน
ห่วงยางมันขึ้นได้หนึ่งคน
นั่นเหรอ
ได้ ก็จมนะจมได้
ไม่จมแล้ว
พ่อ
นอนแช่น้ำ
มันมีปากการังอยู่ใต้
เหรอมุดลงไปมีปะการังเหรอลูก โอ้โห
ไม่เห็นจะมี
ทะเล
เรามุดลงดิ
ปะการัง
เตะไปด้วยปะการัง
พ่อ
ครับ
ไม่ซื้อปะการังของเล่นมาด้วย
เหรอ
แล้วก็ซื้อปลาของเล่นมาด้วย
เริ่มหิวน้ำแล้วผมกินน้ำก่อน
คลิปนี้ก็ขอจบ ลงแค่นี้นะครับ สำหรับ ใครชื่นชอบ นะครับใครอยากได้ไอเดียเนี้ยไปใช้ทำให้ลูกเล่นที่บ้านนะครับชื่นชอบสนุกสนาน กับคลิป สนุกสนุกนะครับของเราก็ให้ขอให้กดติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ สวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับหันหน้าก่อนดิ สวัสดีครับ